สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันเป็นประจำครับกับ IDOL Paradise Live ในรายการชีวิตดีๆนะครับสำหรับคืนนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง 3 คนในสัปดาห์นี้กันเลยครับ คนแรกน้องพิงกี้ครับ
สวัสดีค่ะ GI 4591ค่ะ ความฝันของหนูคืออยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ แรงบันดาลใจของหนูนะคะ คือพี่สาวค่ะ เพราะว่าพี่สาวหนูเนี่ยเป็นนางงามค่ะ แล้วหนูก็อยากเป็น
น้องมิวสิกสาวตัวแทนจากภาคอีสานครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงปณิตาเซลังค่ะชื่อเล่นชื่อน้องมิวสิกอายุ 12 ปี เรียนอยู่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะ GI
อีสานมาเองเด้อเป็นตาฮักแปลว่าน่ารักหลายจริงนะครับน้องมิวสิก
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงการศิริประเสริฐศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อยูกิค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติฮาโรอยู่เยีย 9 ค่ะ ความสามารถพิเศษก็มีเต้น ร้องเพลง เดินแบบ เล่นอูคูเลเล่ค่ะ I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze.
น้องยูกิกับลีลาการเล่นอุคเคเลเล่เป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงใสๆหวานๆของน้องยูกินี่ทำท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอเคลิ้มกันเป็นแถวเลยใช่ไหมล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตาม IDOL Paradise Live ได้ทุกวันเสาร์1ทุ่มตรง
อันนี้หนู ใช่ค่ะ
ทางช่องทาง YouTube และ Facebook IDOL Paradise Official ครับ นอกจากนี้นะครับถ้าหากคุณผู้ชมอยากรู้จักน้องๆกันแบบส่วนตัวก็สามารถติดตามชมได้ตามช่องทางต่างๆ
สามารถดูได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube IDOL Paradise Official ค่ะ
เหล่านี้ด้วยครับ
แล้วก็ IG idolparadise.th ค่ะ
Twitter idolparadise_th แล้วก็ TikTok IDOL Paradise
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนและติดตามกันไว้เลยนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับคุณผู้ชม